สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ วันนี้ Random นะคะจะเป็น Random ให้กำลังใจของคนที่เข้ามาฟังทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ใน topic ที่ชื่อว่า เร็วๆนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรใดที่คุณเคยขอไว้นะคะ ค่ะ คุณเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาที่คุณไปวัด ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าอย่างเช่นถ้ำนาคานาคีวัดคำชะโนดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่คุณเคยไป นมัสการกราบไหว้หรือว่าขอพรไหมคะใช่หรือไม่ว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาเคารพในใจแบบไหนนะคะอย่างตัวผู้อ่านก็จะมีสองท่านนะคะสององค์ก็คือท้าวเวสสุวรรณเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็หลวงปู่ทวดค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์3ท่านนี้3องค์นี้ก็จะเหมือนแบบว่าคอยคุ้มครองผู้อ่านตลอดเวลาที่ติดขัดเรื่องใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้อ่านก็จะแบบว่านั่งสมาธิสวดมนต์ขอพรจากท่านแล้วก็ทุกสิ่งอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆค่ะ ใช่ทีนี้นะคะเรามาเข้า topic กันเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพรที่คุณเคยขอไว้นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่คุณเคารพบูชาจะสมหวังหรือไม่ค่ะใช่ค่ะสิ่งที่คุณขอไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักนะคะด้วยความมุมานะบากบั่นที่คุณแบบว่าปล้ำกับตัวเองกับความรู้สึกตัวเองความขยันตัวเองมาตลอดกาลตลอดตั้งแต่ เล็กจนโตเลยว่าคุณอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ งานแบบนั้นอาชีพแบบนั้นแล้วก็ทรัพย์สินเหล่านั้นที่คุณแบบเคยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ปีนี้นะคะปี 2565 เป็นปีที่ พรของคุณนะคะจะได้รับมันจริงๆจะได้สมหวังจากสิ่งที่คุณขอความดีสิ่งดีๆที่คุณทำมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักและบูชาท่านเห็นผลแล้วค่ะว่าคุณน่ะ มีจิตใจที่มุ่งมั่นขยันแล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์นะคะไม่ทุจริตไม่แบบว่า ชอบอะไรที่มันแบบว่าจะต้องแบบ เป็นงานเทาๆหรือว่าเป็นงานที่ไม่สุจริตหรือว่าทำผิดกฎหมายอะไรเงี้ยท่านรู้แล้วว่าความขยันของคุณนั้นควรที่จะได้รับสิ่งดีๆแล้วใช่ค่ะ พรที่คุณขอไม่ว่าจะเป็นพรเรื่องการงานการเงินนะคะ หลังจากนี้ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็มีความแบบว่า อิ่มเอมแบบกับสิ่งที่คุณจะได้รับได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอไว้นะคะ ท่านจะให้พรให้โอกาส ให้งานใหม่ๆ งานอดิเรกใหม่ๆ ที่คุณไม่คิดว่ามันจะทำเงินให้คุณได้ มันจะทำให้คุณได้รู้สึกแบบ มี connection ในการแบบหาเงินหาเพื่อนหางานหาสิ่งดีๆ inspiration เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะได้เจอค่ะ อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับออนไลน์ หรือได้ลงทุนแบบฟลุกๆกับเพื่อน หรือบางคนก็อาจจะมีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่แบบว่าแบบได้รับมรดกหรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะแบบเป็นของคุณอะไรเงี้ย คุณจะได้มันกลับมานะคะ ใช่ค่ะ หลายคนบางคนอาจจะได้ พรจากการเดินสายเดินทาง ขอเนื้อคู่ ขอลูก ขอบุตร สิ่งเหล่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้คุณค่ะ หากว่าคุณเป็นคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันไปนะคะ แล้วอยากมีบุตรมีลูก คุณขอไว้ที่ไหนภายในปีนี้ คุณสมหวังแน่นอนค่ะ เด็กที่มีบุญ เด็กที่เป็นอภิชาตบุตร เป็นกัลยาณมิตรในโลกอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะคะ จะเข้ามาเกิดเป็นบุตรที่น่ารัก แล้วก็เป็นลูกให้กับคุณได้สมหวังกับคู่รักของคุณ ส่วนคนที่ ไม่เคยคิดว่า จะมีคู่หลังจากโสดที่แบบโสดมานานแล้วปีนี้นะคะ พรที่คุณขอไว้เกี่ยวกับความรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยดลบันดาลให้คุณได้เจอคนดีเนื้อคู่เป็นสเปคในแบบที่คุณแบบร้องขอแบบว่าไม่มีข้อแบบสงสัยใดๆเลยค่ะ ความดี ความสวย ความน่ารัก ความจริงใจของคุณจะดึงดูดคนที่เป็นเนื้อคู่ คู่แท้ คู่รักของคุณในแบบที่คุณต้องการ เข้ามาให้คุณได้เจอในปีนี้ หรือแม้ว่าคุณอาจจะแบบว่ามีคนคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ย บุคคลที่เข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกให้คุณ ล้วนแต่เป็นสเปค เป็นสไตล์ มีไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบนะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็ม ความรู้สึกให้คุณแบบบางทีมาพร้อมกันแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ใช่ ให้คุณ รอรับสิ่งดีๆที่จากพรที่คุณเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาไว้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ หากแม้ว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคประจำตัวใดๆก็แล้วแต่ต้องเข้าโรงพยาบาลบางคนนะคะ จะต้องแบบไปนอนแอดมิดหลายๆวัน หลังจากปีนี้ไปค่ะ ปี65 อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณจะทุเลาขึ้น คุณจะไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ หรือว่าต้องทานยาอะไรที่แบบว่าติดต่อกันนานๆ กำลังใจ ความรู้สึกจากข้างในสุขภาพของคุณ มันจะช่วยเยียวยาให้ร่างกายหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นต้องหายไปนะคะ ค่ะ คลิปแรนดอมนี้นะคะ หวังว่าคนที่เข้ามาฟังแล้วก็ เคยขอพรสิ่งใดไว้ ผู้อ่านขอให้สิ่งดีๆที่ผู้อ่านทำบุญบารมีที่ผู้อ่านทำมาทั้งชีวิตขอให้ส่งผลให้ผู้ฟังทุกคนได้รับพรนั้นด้วยความบริสุทธิ์ความจริงใจที่ ผู้ฟังทุกคนได้เข้ามาฟังแล้วก็ได้ทำดีเสมอต้นเสมอปลายกับตัวเองแล้วก็กับ คนรอบข้าง พรที่ ผู้ฟังขอไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักขอให้ทุกคนนะคะสมหวัง บางคนปีนี้อยากเปลี่ยนรถใหม่ อยากได้รถป้ายแดง อยากได้บ้านใหม่ อยากย้ายจากคอนโดไปอยู่บ้าน หรือว่าแบบ อยากเปลี่ยนพวกแบบว่าของใช้ฟุ่มเฟือย พวกมือถือ MacBook หรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกสิ่งอย่างค่ะ ความดีของคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ การเงิน การงาน เพื่อนดีๆ กัลยาณมิตรดีๆ ญาติพี่น้อง ครอบครัว สิ่งดีๆเข้ามาให้คุณนะคะ โดยที่คุณแบบว่า คาดไม่ถึงว่า เรื่องเหล่านั้นที่ผ่านมาในชีวิตมันแย่เหลือเกิน แต่ว่าพอคุณได้ รับเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ บางคนอาจจะเป็นแบบ ศัตรูคู่อริของคุณหรือว่าลูกหนี้ที่แบบหายไปจากชีวิตคุณแล้วคุณคิดว่ามันไม่น่าจะได้เงินคืนแล้วแหละ ถอดใจ ตัดใจแบบขนาดคุณไปแจ้งความแล้วตำรวจก็ยังช่วยคุณไม่ได้เลย คุณถอดใจแล้ว แต่ เรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันจะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ เขาอาจจะแบบติดต่อกลับมาว่าแบบตอนนี้เขาพอจะมีนะ อาจจะแบบผ่อนใช้ได้ไหม หรือว่า เอาหนี้หรือว่าเงินที่หยิบยืมไปเหล่านั้นมาคืนคุณนะคะ ใช่ค่ะ นี่คือพรที่คุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องที่คุณไม่คาดฝัน สิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะได้คืน หรือว่าเรื่องดีๆที่จะมี ในชีวิตคุณมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ หลังจากนี้ ขอให้คุณรักษามาตรฐานความดี สิ่งดีๆที่คุณเคยทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา ขอให้คุณแบบว่า แบบไม่ถอดใจ แล้วก็แบบมีความสุข แล้วก็ ทำบุญบ้างนะคะ ทำบุญ ทำทาน แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คนอื่น หากว่าคุณได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นคืนมาค่ะ ค่ะ คลิปแรนดอมนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับพรที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปีนี้คุณจะได้สมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ การเงินการงานความรัก ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งดีๆในชีวิตที่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ